ตัดบ่ได้
กราบสบายดีเด้อพี่น้อง หากบก่อนมัดเข้านาบ่าวอาจพี่น้อง วันนี้อยู่นาบ่าวอาจเด้ออยู่บ้านบ่าวอาจเด้อมื้อ
มือมันจะไล่ลาย
มาลุ้นกันว่าสิได้กบบ่มื้อนี้
ไหนอยู่ไหน
ไทย
จ้าสวัสดีเด้อจ้าทุกคนสวัสดีจ้า มาหา เบิ่งกบนะอ่ะเป็นว่าหลายจ้า ไม่แง่เพิ่น
มาสำรวจป้อมปีหากบทางนี้ก่อนพี่น้อง ว่าสิมีบ่
ขายหูเป๊ะ หูเป๊ะๆเอามาแย่ มัน
แดดอ่อนๆเฮาจั่งสิมัดเข้าใส่เพิ่น
เอาบ่คือเอาเล็กเกาะ นี่ก็สิมาซอย อาบพ้นเข่านะคะพี่น้องจักมือนะจ๊ะนะจ๊ะ แต่ว่าช่วงนี้หากบซะก่อนนะคะ ได้จักสี บ่เห็น มีใจ
แต่มันแห้งคักเนาะ
แหงกรอบเลยแหละ
มันแห้งกรอบเนาะ มาลุ้นกันพี่น้องนะว่าสิได้กบจักโต นาอาจดี เขาเพิ่นที่ตัดก็หลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันละมัดแม่นเบิดพู้น พู้น ส่วนทางพู้นก็ยังบ่ทันสุก แล้วก็อันที่ยังบ่ทันละตัดก็เหลืออยู่สองสามไร่พี่น้อง
คนตัดกันยังปลาปได้นี่ประมาณหนึ่งสองหนึ่งแหละ ผู้ใด
ใช่ ผู้ใด หม่องใด
มันเอาไม้แล้วจะแง่บ่ฮู้กัน
ถ้าบ่มีกบสิเอาอัดดี้ไปย่างแทนกบ อัดดี้ขี้ตั๋ว
โอ้ก็ลายอยู่นะ
พูนไปทางพูนพูนพูน
ว้าว
อะไรกบบ่ ฮะ กบบ่
ทันบ่ ทัน รอลุ้นจ้ะ
มาลุ้นกันตัวแรกแหกมานพี่น้อง สิเป็นกบหรือเป็นขี้กันขาก
ใช่ล่ะ อีหยัง
กบที่ตัวที่บ้า
อ๋อ มันออก หูนั่น พันเปอร์เซ็นต์ โอ้ย มันเป็นจังใด
เด้หูนี่ นี่หูทัดมา
บอกอยู่ผู้นั้น มาอยู่ผู้นี่ปะ โอ้ยผู้นี้แหงเรา โอ้ยเพิ่นน่ะจิตตัวมือ
กบบ่ โอ้ย อันนี้กล้องข่อยเด้อพี่น้องกล้องข่อยสัตว์บอกคอมเมนต์บอกเข้ามาหน่อยเด้อ เพราะว่ามี พี่ๆบางคนก็บอกว่ากล้องเจสีเวียนหัวจังเลยเพิ่นว่า นี่นี่มาแย่หู้นี่ยังวะ ยังไม่ได้สักตัวเลยพี่น้องเอ้ย มันบ่มีเหล็กกอได้พี่น้องเฮาเอาไม้แหย่เอาเพราะเฮาบ่ได้ถือเหล็กกงเหล็กกอมา
ไหน อยู่นะ
ตอนนา
แม่
อ่ะ
โอ้ย จิตมันลื่นอยู่ไม่ได้ลากนี่
บัดตัดเขามัดเขาเพราะว่าเห็นเนาะ กบน่ะ
บ้าไอ้ดาวตัดเข้า
อืมบัดตัดเขาเพิ่นได้ได้พี่น้องบ่ว่าเพิ่นได้แต่ว่าหนึ่งเฮ้ยตัวบัดเฮามาหาตามฮู้จังซี่มันคือสิบ่มีบ่เข้าใจ
หูนะจะหูคือคือ
อืม บ่แม่นว่าบ่มีฮู้ได้มีฮู้ เดี๋ยวมาลุ้นกันพี่น้อง กบบ่
อืมหูไปตรงนี้กับว่ามัน
มาพี่น้องผักกะแยงงามนี่ดิเป็นดอก
อืม
สวยจังเลย
ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
สวยจังเลยผักกะแยง
ไม่ได้สักตัว
ยังบ่ได้สักตัวเลยพี่น้อง
จะไปอยู่กับลูก
ใครอยากได้ผักกะแยงมาเก็บเอาเด้อสะออนเด้อ แต่งามๆฮะ อืม กำลังออกดอกงาม ยังไม่ได้สักตัวเลยพี่น้องเลย ลมแห้งอยู่ได้มั้ง ไปพี่น้อง นั่งเห็นกบเลยพี่น้อง ตัวเล็กแหกมานกำลังจะมาพี่น้องเลย นั่งเห็นแล้วนั่งเห็นแล้ว โอ้ยตัวใหญ่บ่ ตัวสำเขียดอีโมนี่พี่น้อง กบหรือเขียดอีโม
กบจ้า
ไหน
นี่กบตัวเล็กแหกหมานพี่น้อง
อืมตัวแรกแหกมาน
คลิปนี้จ้ะ เอา
ตัวแรกของคลิปนี้บ่เด้อ
เอาเถอะ มันสิบ่เด้อหยังจับอะไร
บ่เอิ้นบ่าวอาจ อาดดี มาเอากบ
ได้แล้วตัวหนึ่ง
พุ่นไปเบิ่งในแคมป์น้องนั่น
นี่นี่พูดนี่เร็วๆมาจับ
เดี๋ยวเด้ออาดดีมาเอากบ
โอ้ยกลับมาถือไว้ให้นี่เอาครับ
ได้ยักโตเจ้านะ
ยังไม่เห็นอะไรเลย ตัวที่สองกำลังจะตามมานะฉันว่านะ
ดูตัวที่สองพี่น้อง
ถ้าฉันไม่ตรวจตัวเอง หูนะมีแต่หูเกียงเกียง มันบ่มีอะไร ไหนล่ะ นี่บอก กี่อย่างนี้ว่ามันออกบ้าง
มันก็เกี่ยงแต่หู้หั่นแหละ
กี่อย่าง ใส่เลย คือเซาเกีย
คุณหลอกดาว
คุณหลอกดาว
มันหลอกเกี่ยงแต่หู้พี่น้องเลยงุ่มป้านี่ซะ มีป้าอยู่บ่นี่ แต่ป้าหลายพี่น้อง น้องเพิ่น
กระปู จ้า มันคืออะไร
กบบ่
อีปูเหรอ อีปู อีปู มันไม่อยู่กับกบเหรอ
รอเบิดทงเพิ่งจะได้กบตัวเดียวพี่น้อง บัดมาหาจริงๆผัดคือว่าบ่มี บัดเพิ่นมัดข้าวตัดข้าวผัดเห็นได้กบของพี่น้องกบเขียดเต้น ผู้ก็หลายอยู่มีแต่ผู้เกลียงๆแต่มันบ่มีกบอยู่แหมถ้าเป็นทางหน้าตุ้ยๆบ่ผู้เกลียงๆเกลียงๆป๊าพี่น้อง กบนั่นซ้ำสิเอา บรรยากาศดีๆเด้อพี่น้องเอ้ย ลมวอยวอย วันอังคารวันพุธวันอังคารว่าสิลงบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย จะลงไปหาหลานกับแม่แล้วหลานข้อยกำลังคลานเก่งพี่น้องบ่ได้อยู่ซื่อๆเดียวนี้นั่น ขนาดคอกก็ยังบ่อยู่แล้วเอาบ่อยู่ละ เพิ่นคลานเก่งเพิ่นไปเก่งละพี่น้องเดียวนี้นั่น คิดฮอดหลานน้อยจะกลับไปเยี่ยมแม่ด้วยพี่น้อง แม่บอกว่าเอาข้าวใหม่มาให้กินในเด้อสักทางเพิ่นว่า เฮาก็สิสีข้าวใหม่ลงไว้เพิ่นเลยพี่น้อง มาลุ้นกันพี่น้องว่าสิได้จักโตนาบ่าวอาจ อัดดี้ขี้ตัวพี่น้อง
อืม
อืม
อ้าวเนาะมันเป็นแผนเห็นมามามัดขาวซอยกกับตัวว่า
<laughs> อยากให้หมูมัดเข้าก็บอกมาโลด <laughs> บ่ต้องตัวว่ากบหลายดอกเออ
เออ เขาก็ตัวว่า นาเขาลายบ่เอ้ย อืม
บอกบอกหมู่ว่ามามัดเขาซะแน่หมู่ก็มาอยู่กันว่าก็ได้
อันนี้มาตัวว่า อันกบนามันลายบ่
<laughs> ต้องตัวเอาแต่กบมาล่อฮะฮู้อยู่ว่ามักหากบ
คนหูได้ก็คือมันจะบ่มีเด้
อืม ลุ้นกันต่อพี่น้องเอ้ย
ว่าอยู่บ่เฮ้ย
อืมเกี่ยงดีไดนี่อืมคุณดูอาจ
คืออยู่เฮ้ย
เจ้าหน้าที่ค้ำแก้ววะ
อย่านะ ไปคำแก้ว
แต่หูมันเกี่ยงดีได ถ้าเป็นหน้าตุ้ยๆเนาะ
อืม
เอาโหลดแล้วนี่นะ บ่ต้องห่วงว่าสิบ่มีกบกบชั่ว เกี่ยงขนาดนี้นะ
มันสิบ่ซัวให้บ่นี่กันละ
<laughs>
หือ มันสิบ่มี ว่ามันออกว่าเขาจะมาฮู้ใหญ่ขาวให้ขาวเฮ้ย
แม่นบ่ มันมีไม้แง่นะบ่
อ๋อนั่นคือแก
มาแย่ดูเขาว่ากบ เพราะว่าแนวใดก็กบผู้นี่นะ
เลิกลงเลิกลงเฮ้ย
คือซองคักแท้ฮะ อุ้ยกบอีหลี กบหรืองู
กูคือ
กบ
ญาติจะขาดกบค่ะ
อืมกบเฮ้ยกบเฮาหักยาอัน
โอ้ย
กบเฮ้ยกบเฮ้ยหักยาอันพูด พูด พูด
ใจ สอดขนาดสอดสิ
<laughs> คันหน้าสอดล่ะพี่น้อง
สอดค่ะ ยายมันสอดคำแก้วไว้ อย่ามาเอาตัวล่อเข้ามา เนี่ยมันด้วย ขนาดจะที่สอดแล้ว
อืม ป้าคันหน้าสอดอีหลีเด้อนะ
ครึ่งหนึ่ง อุ้ยสองโตบ่ว่า
สองโต ว่า มันคือบ่เห็น
ดาวดาว
โอ้ยเด้พี่โอ้ยนี่เด้พี่น้อง
จนมันบ่ติด
จนกบจนมันบ่เต้น
แต่ว่าตัวตุ้ยเด้อกบหน้าบ่อาจเด้อ
อืมตัวตุ้ยกบหน้าบ่าวอาจตัวตุ้ยเพิ่นว่าพี่น้องตัวที่สองแล้วพี่น้องเอ้ย
สองตัวสองโตยากไปกิโลหมดทง
ย่างเป็นกิโลรอเบิดทงได้กบสองตัวนี่ไปลุ้นกันอีกพี่น้อง
บ่ได้กับหามัดเข่า
สรุปว่าเฮาสิได้จักโต ถ้าบ่ได้ก็มัดเขาเนาะพี่น้องเอ้ย
อ๋อชั่วบ่หุ่น
พี่น้องเบิดทงนะบ่าวอาจได้กบน้อยสองตัว
ตุ้ยเด้อสิมาหาสักคำว่าน้อยเด้อตุ้ยเด้อ
อืม เพิ่นว่ากบ เพิ่นว่าได้สองตัวกับตัวตุ้ยกบหน้าเพิ่นน่ะพี่น้อง
เออ ตุ้ยเด้อ
สรุปก็คือได้กบสองตัวเฮาก็สิกลับไปมัดเข่าคือเก่าพี่น้องถ้าเป็นหน้าตุ้ยๆบ่ซ้ำสิเอากบ
ข้าว เออ
เพราะว่ามีแต่ฮู้แบบเกลี้ยงๆงามๆอืมกบมันใหญ่สมนุครัวไปบ้านหน้าหว่าเบิดพี่น้องหน้าผู้อื่นมันก็บ่อยู่เออ
กบน่ะมันอยู่บนหน้าตุ้ยตุ้ยเบิดเฮ้ย ใหญ่จะนกกลัวบ่อืม ตอนแรกมันก็อยู่อยู่
มันไปมัก
อันนั้นมันว่าโอ้ ไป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 อยู่หมองโอ้
อืมหน้าหว่าอุดมสมบูรณ์อืม
โห
ไหนใส่อืม
เที่ยงกูได้กันลอยกูได้กันลอย ลอยเลย
ไปพี่น้องไปมัดเข่าพ้นเข่าซอยเพิ่นพี่น้องเลย
ลอยเลย
หากบบ่ได้ กบก็ไว้ไปหาอยู่พุ่นแหละหม่องมันมีพุ่นเนาะพี่น้องเอ้ยอื้อ
ได้ แบบมัด
ผู้ใดก็ว่าลอยอยู่ดอก ลอยกระดอกดาว มันดอกดาวพี่น้อง อืม แม่นบ่จักนะ
ตื่นแล้ว มันบ่เป็นมาแย่มาอันน่ะมันบ่ได้
เอา
ต้องไม่ก็มาเอา
มันสิเกี่ยวบ่นำไม้แง่ไม้เงอ มันอยู่ที่ว่าหม้องใดมีกบพุ่นอืม ไม้มานก็อู้แง่เข้าไปมันบ่มีกบมันก็บ่ได้คือเก่า
โอ้ย น้อย น้อย
บ่หรือว่ามันยังมันยังบ่ทันละออกจากป่าบ่ มันยังอยู่ป่ามันยังอยู่หนองพุ่นบ่
มันลงน้องแบบมันจะแช่น้ำน้องแบบ
มันยังไปจำศีลในหนองพุ่นพี่น้องมันยังอยู่ป่ามันยังบ่ทันละมาเข้าฮู้
มันบ่หนาวบ่เฮ้ย
อืออากาศก็หนาวเลยเนาะ
หนาว
อากาศก็หนาวแล้วขึ้นมาเถิด อือ สิไปแช่หยังอยู่หนองน้ำนั่น
หาหมู
อันที่จริงกบอยู่เรือนก็ยังเท่าใด เป็นเศร้ากลัวสามสิบพุ่นบ่
จริงมันไม่ได้ห้าเอาห้าให้อ่าน
สามสิบโตพุ่นพี่น้องอยู่เรือนก็บ่ได้กินยังบ่ทันละกินใครอยากได้ก็มาเอาเด้อให้ซื่อๆนี่แหละอือ
อ่านมา ดัง
อันนี้ก็หาให้อาดดอกพี่น้องถ้าได้ก็บ่ได้เอาดอก
เก็บ กินเบิดแล้ว เบิดแล้ว
อืม
มา หาอะไรให้นี่นะ หาแล้วเนาะ
โอเคเนาะพี่น้องเอ้ยอือ
ได้ นี่ครับคนนี้
เฮาก็สิมัดข้าวซอยอาดคนข้าวซอยบ่าวอาดเนาะพี่น้องมื้อนี้ เก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้อง จังไดก็ฝากดูฝากส้มหน่อยเด้อพี่น้อง
ประมาณได้ใจเพิ่นดอก
ฝากดูโฆษณาให้แหน่มื้อนี้บ่มานปานใดบ่แม่นบ่มานนะอาจบ่มีครบ โอเคพี่น้องไปแล้วพี่น้องสวัสดีครับผม
จริงๆเขาอยากมาอันอยู่เนาะ
อือ ที่จริงเฮาก็อยากมานอยู่